สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับไอแลนด์ทาทิชานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทุกท่านก็จะได้เห็นหน้าเทรดสดของไอซ์ค่ะว่าวิธีในการเล่นนะคะ ตัว Day Trade ของไอซ์เนี่ยไอซ์หยิบหุ้นขึ้นมายังไง แล้วก็ใช้ประเด็นอะไรในการที่เราจะเข้าไปเทรดนะคะ รวมไปถึงในวันนี้เนี่ยก็มีประเด็นสำคัญเลยก็คือในเรื่องของการเปิดประเทศถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาหาหุ้นเปิดประเทศกัน และเดี๋ยววันนี้นะคะ จะให้ทุกคนได้ดูว่าวิธีการวางแผนในการเทรดของไอซ์แล้วได้เงินถึง 10% เนี่ยทำยังไงนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลยค่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยไอ Day Trade หุ้นตัวไหน แล้วก็วางแผนอย่างไรไปดูเลยค่ะ เนื่องมาจากว่าวันก่อนที่ไอจะมาอัดคลิปนี้คือตั้งใจว่าจะอัดเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่ามันมีข่าวเปิดเมืองมา เราก็เลยมานั่งเฝ้าพอดีว่ามีหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว เพราะมีเพื่อนๆเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าลองทำคลิปแบบหุ้นเปิดเมืองดีไหม แต่ว่าไอ้ก็ไม่ได้ทำให้นะคะ เนื่องจากว่าทางน้องชูก้าได้มีการอัปโหลด แล้วก็อัพคลิปอัปเดตให้กับเราเรียบร้อยนะคะ ก็เลยข้ามไปเนาะ แล้วก็มานั่งเฝ้านะคะ จริงๆแล้วไอ้มีตัว AOT ด้วย แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยก็ มีการตั้งขายเอาไว้แล้วนะคะ ล่วงหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าตัวนี้น่าสนใจมาก เนื่องจากว่าช่วงเช้าค่ะ ราคาของเขาเนี่ยถูกตั้งซื้อนะคะ เข้าไปในราคา ATO เปิดกระโดดขึ้นมาจากวันก่อนหน้าอยู่ที่ 2 บาทกว่าเนี่ยขึ้นมา 3.12 ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยยอดคนเข้าซื้อถึง 9 ล้านกว่ามันจะไม่กระโดดได้ยังไงถูกปะแล้วก็มีฝั่งนี้นะคะที่เป็นตัว bid offer ไอ้ก็มานั่งดูเลยค่ะว่าเฮ้ยเขาถูก offer ขวางไว้ที่ราคาเท่าไหร่นะคะก็เห็นว่าราคาเนี่ยถูกขวางในช่วง 3.20 อยู่ 4 ล้านกว่า 4 ล้านกว่าหุ้น เพราะฉะนั้นนะคะไอ้ก็กลัวว่าเอ้ยเจ้าหุ้นตัวเนี้ยมันจะไม่ผ่านราคานี้หรือเปล่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ไอ้แบบตั้งใจในการมาอัดคลิปหุ้นตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ เฝ้านะคะเฝ้าจริงๆแล้วก็ตั้งขายเอาไว้ที่ 3.18 เรียบร้อยนะคะกลัวว่าราคาจะไม่ผ่านแต่ถ้าเกิดเขาผ่านขึ้นไปได้ยืนเหนือ 3.20 เนี่ยก็มองว่ามันน่าจะขึ้นไปที่แนวต้านเก่าของเขานะคะหรือว่าไฮเดิมของเขาได้แต่ก็กลัวไม่ผ่านอะไรแบบเนี้ย ทีนี้ตั้งขายไปนะคะก็มานั่งเฝ้าหน้าจอค่ะระหว่างนี้ เนี่ยตอนนี้มีคนเข้ามาซื้อที่ 3.16 3 แสนกว่าหุ้น ดุเดือดมากนะคะเช้านี้ โอ้โห ไม่หยุด ซื้อเข้ามาเยอะมากนะคะ จังหวะนี้ค่ะเอ้ยไปแล้ว 3.18 ไปถึง 3.20 เรียบร้อยนะคะอย่างเงี้ยเอ้ยน่าจะแมทไปแล้วนะจังหวะช็อตเมื่อกี้นะคะ โหแวบเดียวจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คนิดนึงว่าไอตัวที่เราตั้งขายไว้เนี่ยมัน match หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดมันไม่ match นะคะเพื่อนๆเราต้องมาตั้งขายที่ 3.16 แล้วมือต้องไวเลยนะ ไม่งั้นเนี่ย กลัวว่ามันจะลงไปแรง เพราะว่าถ้าเพื่อนย้อนกลับไปดูคลิปที่ไอเคยทำ Day Trade ให้กับทุกคนดูนะคะ จะเห็นว่าหุ้นที่มันวิ่งแรงๆแบบนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็ขึ้นเร็วใช่ไหมคะ แล้วก็ลงมาทีก็ลงแรงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเฝ้าไอ้ตัวนี้ไว้ให้ดีเลย เฝ้าราคานะคะ เฝ้าแบบดู ticker ให้ดีว่าเอ้ยจำนวนการซื้อขายเนี่ยมันมากขนาดไหนนะคะ เมื่อกี้ 3.18 ก็คือ run ไม่หยุด ใครที่เข้าไปไล่ราคาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าหลังจากราคา mark 3.20 เนี่ยมันก็ offer มันก็อยู่ที่หลักล้านนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะมีคนสู้ต่อไหม เพราะว่าอันนี้ขึ้นมาที่ จังหวะนี้ก็แบบวันนี้ก็น่าจะ 10% แล้วนะคะ โอ้โห เนี่ยโดนเทขายไปที่ 3.16 ล้านกว่าหุ้นแบบเนี้ย คือ เนี่ย 3.14 ล้านกว่าหุ้นแบบนี้นะคะ โดนเทขายออกไป จังหวะเนี้ยเพื่อนๆต้องระมัดระวังเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเห็นว่ามีคนที่เขาแบบมีเงินใหญ่กว่าเรา เป็นคนที่แบบว่ามีเงินเยอะกว่าเราอะเนาะเขาเทขายออกแบบเนี้ย เราก็ต้องระวังนะคะ การดู ticker เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณที่จะบอกเราได้ว่าเราควรที่จะถือต่อไป หรือว่าเราควรจะพอแค่นี้ควรจะ cut ออกมานะคะ แล้วก็ใครที่ไปไล่ราคาเนี่ยถ้าเห็นว่ามีจังหวะที่คนมาเทขายแบบเนี้ย เราก็ต้องระวังนะคะ ต้องแบบเตรียมตัวที่จะ หลบแล้วก็ลี้ภัยออกมา อย่าให้เราแบบขาดทุนมากเกินไปอะเนาะ แล้วเนี่ยเราขอนั่งเฝ้าอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เผื่อว่ามันจะมีจังหวะให้ได้เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจังหวะแล้วเนี่ย ไอซ์จะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มาลองดูหุ้นตัวอื่นที่ติดเข้ามาในสเปซที่ช่องด้านล่างเนี่ยอย่างตอนนี้นะคะ AOT เนี่ยคนเข้ามาซื้อเยอะเลย คิดว่ามันน่าจะขายหมูไปแล้วนะ ถ้าเกิดเราตั้งขายไปก่อน ก็น่าจะขายหมูไปเรียบร้อยจริงๆ <laughs> เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ AOT เนี่ยติดเข้ามาในสเปซไม่หยุดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นแบบ DW ติดเข้ามาด้วย พอมีข่าวเปิดเมืองแบบนี้นะคะ หุ้นในกลุ่มของการเปิดเมืองเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์กันไปทั่วหน้า แล้วก็แน่นอนว่าจังหวะดีๆแบบนี้นะคะ เราจะไม่พลาดในการ Day Trade แน่นอน แล้วก็บางครั้งเนี่ยการเล่น Day Trade ในวันที่เซตเป็นสีแดงมันอาจจะเล่นยากกว่า แต่ถ้าเกิดเซตเขียวนะคะ ก็มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้กำไรได้มากกว่า คือพอเซตแดงมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเข้ามาในตลาดแบบ หุ้นแล้วก็มาลอง Day Trade เพื่อหากระแสเงินสดแบบนี้นะคะ ก็เลือกจังหวะให้มันดีๆเนาะแล้วก็อย่างช่วงที่มีหุ้น IPO ก็เล่นง่ายเหมือนกัน บางครั้งเนี่ยบางตัวไอ้ก็ได้แบบกำไร 2-3 รอบ มีจังหวะให้เราได้เข้านะคะก็เข้าไป แล้วก็อย่างตอนนี้นะคะ AAV เนี่ยร่วงลงมานะคะอยู่ที่ 3.10 เนี่ยโดนเทขายออกมาไม่หยุดแบบนี้เราจะไม่ตามแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยเขาไปแล้วก็ไปหาตัวใหม่ดีกว่า ถ้าเกิดวันนี้เรามีเวลาเนาะแล้วก็ในจังหวะที่เป็นกราฟแบบ 5 นาที อันนี้ที่ให้ดูกราฟ 5 นาทีนะคะ ก็ไม่มีจังหวะให้เล่นแล้ว ขอมาสรุปให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังเทคนิคของไอซ์เนาะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไอซ์ไม่ได้ชี้นำให้คุณไปซื้อหรือว่าขายหุ้นตัวไหน แล้วก็หุ้นที่ไอซ์หยิบยกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงเลือกหุ้นตัวนี้เนาะคือเมื่อวานนี้นะคะ ก่อนที่ไอซ์จะอัดคลิปเนี่ยก็มีข่าวการแถลงการเกี่ยวกับการเปิดประเทศ แน่นอนว่าหุ้นที่ได้รับอานิสงส์เนี่ยมีหลายตัวนะ ไม่ว่าจะเป็น AOT นะคะ CPO หรือจะเป็น CRC หุ้นมิ้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากการเปิดประเทศทั้งหมด ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้แสดงผลกำไรที่ชัดเจน ยังไม่ได้เห็นงบการเงิน แต่พอมี story แบบนี้เข้ามาหุ้นพวกนี้จะได้รับอานิสงส์หมดนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย AAV แล้วเรานะคะจะเลือกยังไงดีว่าเราจะเทรดแบบไหนหุ้นตัวไหน เนื่องจากว่างบประมาณของเราก็มีจำกัดจะให้เข้าไปทุกตัวก็ไม่ไหวหรือว่าถ้าเกิดเราเลือกที่จะซื้อหลาย ๆ ตัวเนี่ยเราอาจจะเฝ้าไม่ทันนะคะ แล้วก็ดู ticker ไม่ทันก็ทำให้อาจจะติดดอยนะคะ หรือบางคนก็ขายหมูอะไรแบบนี้ ทีนี้นะคะวิธีการในการเลือกของไอซ์เนี่ยไอซ์ก็จะเลือกจากตัวที่เวลาเราเปิดขึ้นมาแล้วในช่วงเช้าก่อนที่ตลาดจะเปิดเขาก็จะมีราคา ATO ถูกไหมคะ เราก็จะได้เห็นแล้วค่ะว่าตัว Bid Offer เนี่ยมันเท่าไหร่ Volume มันเยอะขนาดไหนนะคะ ซึ่งเราสามารถจะดูได้ในช่วงเวลาประมาณสัก 9:55 ก่อนเปิดสัก 5 นาทีเนี่ยก็จะเริ่มเห็นความเป็นจริงแล้วนะคะ แล้วพอตลาดเปิดในช่วง 10 โมงค่ะ พอเราเห็น Offer นะคะที่เขาตั้งขวางเอาไว้อันเนี้ยไอ้ก็จะมองว่าถ้าเกิดมันมีการขวางไว้เยอะๆอ่ะมันอาจจะไม่ผ่านก็ได้ แต่ถ้าเกิดเขาผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปสูงเลยนะคะ ก็เลยเฝ้าใช้เวลาอยู่ประมาณสัก วันนี้น่าจะประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีการตั้ง offer ขวางเอาไว้ที่ราคา 3 จุดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ 3.20 นะคะ ก็ตั้งไว้ที่ 3.20 เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ผ่านราคานี้หรือเปล่า เราก็กลัวว่าจะขายหมูเหมือนกันแต่เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็เลยมีการตั้งขายในช่วงที่ราคาเนี่ยก่อนจะไปถึงตัว offer ที่ถูกขวางก็คือราคา 3.18 นะคะทำให้เราเนี่ยได้กำไรไปประมาณ 11% เลยนะคะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นมือใหม่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองใส่ใจสักนิดนึงว่าเราอะถนัดในเรื่องไหนหรือยังก่อนที่เราจะไป day trade ถ้าคุณบอกว่า คุณยังไม่ชำนาญในเรื่องอะไรสักอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการดู volume การดู bid offer หรือแม้กระทั่งการดูกราฟนะคะ ก็ยังดูไม่ออก อันนี้อยากให้ทุกคนลองฝึกก่อน แล้วก็อาจจะเล่นตาม story ก็ได้ อย่างเช่น ถ้าช่วงไหนที่น้ำท่วมมีการคลี่คลายแล้วหุ้นอะไรที่จะได้รับประโยชน์บ้าง ลองไป list ดูนะคะ หรือว่าติดตามข่าวจากในช่อง Money Hero ได้เลย ก็จะมีน้องชูก้ามาอัปเดตรวมไปถึงตัวไอแลนด์เองด้วยนะคะ ก็จะช่วยอัปเดตอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ทันดูไม่ทันอะไรแบบนี้เนาะ และถ้าเกิดคุณไม่อยากจะพลาดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ค่ะ คุณจะได้รับสารอัปเดตจากทางช่อง Money Hero ก่อนใคร และในวันนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอแลนด์เอง และทีมงานของ Money Hero ให้พวกเราได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปดีๆ และคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป หากใครที่อยากจะสนับสนุน Money Hero นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปที่คำว่าสมัคร หรือนะคะคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายต้องขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook ททิชาจตุรบุญ คุณสามารถที่จะเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ และในคลิปนี้หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นที่เหมือนหรือแตกต่างอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกัน และอยากให้ทำคลิปหุ้นอะไรอีก ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แนะนำกันได้ทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วจริงๆค่ะ ขอให้ทุกท่านสนุกสนานกับการเทรด เฮงๆรวยๆกันทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ